เงาที่ฝังอยู่ใต้โรงเรียน คืนนั้นพวกเรานั่งล้อมกองไฟดื่มกันไปแก้วสองแก้วมีคนหยอดขึ้นว่า มึงเคยได้ยินเรื่องค่ายลูกเสือสมัยม สามที่กูเจอบ้างปะ ทุกคนหันมามองเหมือนรอฟังเรื่องสนุกสนุกแต่เสียงเล่ากลับช้าและหนักกว่าที่คิด เริ่มจากคืนก่อนเข้าค่าย โรงเรียนกูเป็นเจ้าภาพต้องจัดซุ้มจัดด่านเองหมดตอนบ่ายสองอยู่ๆพายุไต้ฝุ่น โครมเข้ามาซุ้มพังเรียบ กว่าจะซ่อมเสร็จคือห้าทุ่มทั้งที่จริงๆมันควรเสร็จก่อนหกโมงเย็น คือกว่าจะเปิดค่ายได้แทบลากเลือดแต่ก็ยังคิดแค่ว่าเหนื่อยว่ายังไม่รู้เลยว่าไอ้ของจริงมันจะตามมา คืนแรก มีโรงเรียนหนึ่งแม่งเล่นพิเรนใช้ไม้เคาะหน้าต่างห้องที่เด็กนอนอยู่พอโดนจับได้ก็ถูกครูทำโทษไป แต่พอกลับไปนอนที่ห้องนั้นเองแหละอยู่ดีๆก็มีเสียงก๊อกก๊อกก๊อกเคาะพร้อมกันทุกบานหน้าต่างทั้งคืนยันเช้า เด็กในห้องนั้นตื่นมาคือไข้กินกันยกห้อง คืนสอง เด็กผู้หญิงอีกโรงเรียนไปนอนตึกใหม่ห้องที่ติดกับห้องดนตรีไทย พวกเธอบอกว่าเห็นเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเดินเล่นอยู่นอกหน้าต่างชั้นสอง ตอนนั้นก็นึกว่าเออ คงเป็นเด็กที่มาเข้าค่ายด้วยกันแหละ แต่พอเช้าออกไปดูตรงนั้นจริงๆ ไม่มีระเบียงไม่มีทางเดินเลยแม้แต่นิดเดียว งั้นเมื่อคืน ใคร เดินอยู่นอกหน้าต่าง คืนสามมาพร้อมกันสามเรื่อง เรื่องแรกครูที่เฝ้าด่านเล่าว่าได้ยินเสียงฝีเท้าเด็กวิ่งเข้ามาแต่หันไปมองไม่มีใครเลย แต่เด็กที่เข้าด่านจริงๆกลับบอกว่าตอนนั้นพวกเขายังไม่ได้เดินมาถึงด้วยซ้ำ แล้วใครเดินเข้ามาก่อน เรื่องที่สองครูอีกคนเมาๆจะไปเข้าห้องน้ำระหว่างทางเห็นผ้าขาวปลิวลงมา พอเงยหน้ามองขึ้นไปเจอเงาผู้หญิงครึ่งท่อนกำลังจ้องลงมา เท่านั้นแหละครูคนนั้นสลบคาที่ไม่พูดไม่จาไปหลายชั่วโมง เรื่องสุดท้ายเกิดกับกูเอง ในห้องที่กูนอนมีรูโหว่ตรงเพดานตอนแรกก็ไม่คิดอะไร จนเงยหน้าขึ้นไปแล้วเห็น หัวคนที่มีดวงตาสีแดงฉ่ำกำลังจ้องกูอยู่ จากนั้นกูไม่รู้เรื่องอีกเลยสลบไปจนถึงเช้า ตอนเล่ามาถึงตรงนี้ทุกคนในวงเล่าก็เงียบกริบ มีเพียงเสียงเพลงเบาๆจากโทรศัพท์และไฟกองเล็กๆที่แตกดังป๊อกป๊อก กูถอนหายใจก่อนจะพูดต่อว่า รู้ไหมทำไมถึงเป็นแบบนั้น ที่จริงโรงเรียนกูสร้างทับสุสานเก่า มีทั้งศพเด็กที่ถูกฝังอยู่รอบๆ เพราะเมื่อก่อนมีโรคระบาด เลยไม่น่าแปลกที่เสียงเคาะหน้าต่างหรือฝีเท้าลึกลับจะเป็นเด็กๆที่ไม่เคยได้โต เด็กผู้หญิงที่เดินนอกหน้าต่างชั้นสอง ก็อาจเป็นหนึ่งในนั้นที่ยังวงเวียนหาทางกลับบ้าน ส่วนเงาครึ่งท่อนที่ครูเห็นก็โยงกับเรื่องจริง เมื่อหลายสิบปีก่อนมีเฮลิคอปเตอร์ลงจอดฉุกเฉินที่สนามบอล ครูสาวคนหนึ่งยืนดูด้วยความตื่นเต้นแต่ไม่รู้ว่าต้องก้มหลบใบพัด เธอโดนฟาดจนร่างขาดครึ่ง ตั้งแต่นั้นก็มีคนเห็นเธอบ่อยๆ แถวอาคารเรียนกับสนามบอล และหัวที่มีตาแดงที่กูเจอ น่าจะเป็นภาระโรงเก่าที่สติไม่ค่อยดีเขาขึ้นไปซ่อมหลังคาแล้วตายเพราะลมแดด ความอัดอั้นกับความเหงาของเขาอาจทำให้ดวงตาที่มองลงมาเป็นสีแดงแบบนั้น พอเล่าจบไม่มีใครหัวเราะไม่มีใครพูดต่อ เหลือแค่ความเงียบในวงเล่า กับสายตาที่หันไปมองหน้าต่างห้องข้าง ฮ่าฮ่า แล้วกูก็ถามพวกมันว่า มึงคิดว่าทุกวันนี้ พวกเขายังอยู่ตรงนี้กันอยู่หรือเปล่าวะ